คุณก๊อฟฮะเรื่องของชั้นสามตึกติวนะครับตอนนี้คุณก๊อฟอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับก๊อฟ
อ่าสวัสดีครับ
ครับก๊อฟตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
เออกรุงเทพครับ
อ่าแถวไหนเอ่ย
เอออนุสาวรีย์ชัยครับพี่
อนุสาวรีย์ชัยนะแล้วตอนนี้ก๊อฟอยู่กับใครครับ
เอออยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวนะก๊อฟอย่างแรกเลยฮะก๊อฟช่วยพี่ป๋องเสียงดังกว่านี้นิดนึงฮะเสียงเรามันทุ้มมันต่ำนะ
อ๋อ ฮัลโหลครับ
อ่าเสียงดังหน่อยนะนะครับเอาละฮะ
ครับไปครับตอนนี้
น้องก๊อฟฮะเหตุการณ์ที่ว่านี้ชั้นสามตึกติวน้องไปเจออะไรมา
ครับ อ๋อคือเรื่องมีอยู่อย่างนี้ครับพี่
อืม
คือผมมาอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลัก
ครับ อืม
แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเหตุการณ์เนี้ยเกิดมาประมาณสามปีละ
ครับ อืม
ผมได้รับจ็อบจ็อบหนึ่งไปเป็นติวเตอร์ ที่จังหวัดชลบุรีครับ
อืม
ซึ่งไปเป็นติวเตอร์เนี่ยช่วงแรกๆที่ผมไปสอนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไปเช้าเย็นกลับ
ครับ อืม ครับ
ครับ แต่ พอช่วงที่น้องใกล้สอบเนี่ยผมจะต้องติวค่อนข้างตั้งแต่เช้าถึงเย็น
อืม ครับ
อยู่จนค่ำเลย
อืม
เลยต้องพักที่นู่น
ครับ
โดยลักษณะของตึกติวเตอร์เนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ครับพี่
อืมอืม ครับ
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นโดยชั้นล่างเนี่ยเป็นลักษณะของธุรการ
อืม ครับ
ก็คือว่างๆไม่มีอะไรแล้วก็ชั้นสองเนี่ยจะไว้ใช้การเรียนการสอนครับ
อืม ครับ
ส่วนชั้นสามเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นชั้นว่างๆไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม
ครับ โดย ตอนที่ผมที่บอกว่า จะให้ผมไปติวดึกๆเพื่อไปนอนเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ให้ผมเลือกว่าจะไปอยู่ข้างนอก
อืมอืม
หรือว่าจะพักที่ติวเตอร์เลยก็ได้
ครับอืม
ครับผมก็เลยเลือกพักที่ติวเตอร์เลยเพราะว่ากว่าจะติวเตอร์เสร็จเนี่ยก็ค่อนข้างค่ำละ
อืมอืม ครับ ถูกอืมอืม
ผมก็ไม่อยากนั่งรถมาแต่เช้าด้วยประเด็นหลัก
ครับ อ๋อ ดีกว่าเห็นด้วยครับ
ทีนี้ ในการที่ผมจะพักที่ติวเตอร์เนี่ยก็คือ
อืม
ผมก็จะนอนอยู่ชั้นสองเพราะว่าชั้นสองเนี่ยเป็นห้องติวเตอร์เลยคือมีแอร์
ครับ อืมอืมครับ
แล้วชั้นสามเนี่ยผมจะไว้อาบน้ำครับพี่
อืม ครับ
แต่ว่าในการนอนเนี่ยก็คือสัปดาห์แรก
อืม
ไปนอน ก็ยังไม่เจออะไรนะครับพี่สัปดาห์แรกไปนอน
ครับเดี๋ยวนะพี่พี่พี่บองถามหน่อยตอนที่นอนคือนอนคนเดียว
ครับนอนคนเดียวครับพี่ทั้งตึกเลย
ไม่ ไม่มีใครอยู่กับเราเลย
ใช่ครับเพราะว่าติวเตอร์ท่านอื่นเนี่ยค่อนข้างเป็นเป็นเป็นคนในพื้นที่หมดเลยครับ
อืม ครับอืม ครับครับ
ซึ่งมีผมคนเดียวที่ไปจากกรุงเทพ
อืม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 
ครับ ทีเนี้ยในการนอนสัปดาห์แรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพี่
ครับ อ๋ออ๋อ
ครับแต่ว่า มาเกิดเรื่องตอนสัปดาห์ที่สองที่ผมไปนอน
ครับ อืม
พอผมไปถึงติวเตอร์เนี่ย เด็กๆเนี่ย อยู่ดีๆก็อุตริถามผมขึ้นมาครับพี่
อืม
ว่า ครูครู
ครับ
ไม่กลัวผีเหรอนอนคนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวคือเด็กๆถามเหรอฮะ
ใช่ครับพี่แบบถามเชิงเล่นๆนะครับ
อ่าๆถามว่าครู
คุยคุยเอาฮาครับคุยเอาฮาเลย
อ่าครูอยู่ที่นี่ไม่ไม่ไม่กลัวผีเหรออืม
ใช่ครับครูนอนคนเดียวสัปดาห์ที่แล้วไม่กลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
แล้วทีเนี้ยผมก็เลยตอบ
ครับ
จังหวะนั้นผมก็ไม่ได้คิดก็
อ่า
ตอบเล่นๆกับเด็กว่า
อ่า
จะกลัวอะไร
ครับ
นอนมาแล้ว
อืม
ผีเผลอมีที่ไหน
อืม
ไม่เคยกลัวหรอกอืมไม่มีหรอกตึกเนี้ยอืม
ครับ เออเออ
ครูนอนมาแล้ว
ครับ
ออกมาดิอยากเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้
ผมก็เชิญใช่ผม
อืม
เพราะว่าผมก็นอนสัปดาห์ที่แล้วมันไม่มีอะไรครับพี่ผมก็พูดกับเด็กแบบผมไม่ได้คิดเลยเลยนะจังหวะนั้น
ครับ อืมอืม ครับเออ
ครับ พอถึงเวลาผมสอนเด็กเสร็จเด็กกลับบ้านกันหมดละช่วงนั้นก็เริ่มค่ำแล้ว
ครับ อืม ครับ
พอช่วงจังหวะค่ำเนี่ยผมก็ต้องขึ้นไปเตรียมตัวอาบน้ำ
อืม อืม
อาบน้ำเนี่ยผมก็ขึ้นไปชั้นสามครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่อยู่ด้านนอกห้องก็คือ
ครับชั้นสามอืม ครับ
ลักษณะชั้นสองกับชั้นสามนะครับก็คือขึ้นบันไดมาก็จะเจอห้องเลย
อืม ครับ
แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านนอก
อืม
และด้านหลังเป็นระเบียงครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ห้องน้ำชั้นสามในการอาบน้ำเพราะว่าชั้นสองก็ให้เด็กเข้าครับ
เออ ครับ
ผมก็ ปกติอะครับก็ถอดพระไว้ชั้นสามแล้วก็อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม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  ครับเออ
แล้วก็เดินลงมาข้างล่างชั้นสองเพื่อ
ครับ อืม
เล่นผมก็เอาโน้ตบุ๊กไปเครื่องนึงนั่งเล่นไปสักพักครับ
ครับ อืม
ทีเนี้ย เกิดเหตุการณ์หนึ่งครับระหว่างนั่งเล่นอยู่นะ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่า เหมือนมีใครเดินอยู่ข้างบนครับพี่ป๋อง
เออ อืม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 ได้ยินเสียงฝีเท้า
ใช่ก็คือ
เดินอยู่ข้างบนตรงบริเวณชั้นชั้นสาม
ชั้นสามครับชั้นสาม
อืมอืมอืมครับ
ซึ่งซึ่งเราเรารู้สึกได้ว่าแบบ มันเป็นเสียงคนเดิน
เออ ครับ
เราเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเราก็คิดว่าเป็นเป็นตึกข้างๆ
อืม เออครับ
ใช่ทีเนี้ยเราก็คิดว่าเป็นตึกข้างๆว่าแบบมันน่าจะสะท้อนมามันสะเทือนถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็นั่งเล่นต่อไป
ครับ อืม
จังหวะที่เรานั่งเล่นไปได้สักพักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืมอืม
จากเดินเนี่ย
ครับ
เหมือนเริ่มกลายเป็นวิ่ง
เหรอ
แบบจากเสียงฝีเท้าค่อยๆย่ำทีละตึบ
อืม
ตึบตึบกลายเป็นตึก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 
ครับ อืมอืม
เหมือนจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับพี่
ครับเออ
อยู่บนหัวเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ใจเราก็ยังไม่ได้นึกถึงผีนะครับเพราะใจเราก็คิดว่า
อ๋อ
น่าจะเป็นตึกข้างๆว่าแบบ
ครับเออเข้าใจเข้าใจเออ
ทำอะไรกัน
เสียงสะท้อนอ่ะมันมีมันมีสิทธิ์เป็นไปได้อ่ะอืม ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีเนี้ยเพราะว่าตึกข้างๆเนี่ยก็เป็นที่เรียนพิเศษเหมือนกันครับพี่
ครับ อืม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 
ครับทีเนี้ยด้วยใจผมตอนนั้นเนี่ยก็คือโมโหมากเลยแบบ
ครับ
เฮ้ยอันนี้ก็ดึกแล้วนะทำไม
อา อา
มาเล่นอะไรกันอย่างนี้
ครับอืม
ผมก็ ลงไปข้างล่างเลยครับพี่เพื่อจะไปสอบถามว่าแบบเออเขาทำอะไรกันเหรอพอดีมันดึกมากแล้วนะ
อืม ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
อืมซึ่งมันค่อนข้างรบกวนผมนะ
เออ
จะนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้จังหวะที่ผมลงไปปุ๊บ เด็กๆนั่งอ่านหนังสือกันอยู่ชั้นหนึ่งหมดเลยครับ
อืม ๆ
แต่ว่า ผมมามองไปชั้นสองกับชั้นสาม
ครับ
ไฟปิดมืด
เหรอ?
ครับ
อืม
ก็คือลักษณะตึกเนี่ยผมสามารถมองเห็นข้างในได้เลยว่าเขาทำอะไรกัน
ครับ อืมอืมๆ ชั้นหนึ่ง
เพราะว่า
อะมีเด็กนั่งนั่งอ่านหนังสืออยู่
เพราะว่า
แต่ชั้นสองชั้น
ใช่ครับ
สาม คือไฟปิด
ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยใช่ครับตรงระเบียงเนี่ยผมสามารถมองเห็นได้เลยเพราะว่ามันเป็นกระจก
อื ม ๆ ครับ อา
กระจกหมดเลยครับ
ครับ
ซึ่งไฟปิดมืดไม่มีใครอยู่
อืม
ซึ่ง ความคิดตอนนั้นของผมคือไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ที่
ครับ
ผมลงมาก็คือผมได้ยินเสียงยังวิ่งอยู่เลยและผมเดินลงมาจากชั้นสอง
อืมๆ ครับ
ไม่มีทางที่เด็กจะสามารถวิ่งจากชั้นสามลงมาชั้นหนึ่งได้แบบ
อา อืม
เรียบร้อยหมดและนั่งเป็นระเบียบ
ครับ อื ม ๆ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 
ตอนนั้นนี่คือแบบขนผมลุกสู้ขึ้นมาละ
ฟึบๆ อืม
โดยที่แบบ ใจผมนี่ ตกแล้วครับตอนนั้น
ครับ
แต่ก็คือ คือตอนนั้นก็ดึกมากแล้วแบบจะออกไปนอนข้างนอกนี่ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าในเขตชุมชนแถวนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ก็พี่ป๋องถามหน่อย
คือ
อ่า ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสักกี่โมงกี่ยาม
น่าจะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับพี่ป๋อง
ประมาณนั้น อืม ๆ ๆ
ใช่ครับ
อือฮึ
เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าแบบ ช่วงทุ่มสองทุ่มเนี่ยคือจะมืดแล้ว
อืม ครับ
รถนี่แทบไม่มีเลยครับ
อืม อืม
รถนี่น้อยมาก
ครับ
แล้วทีนี้คือ
เดี๋ยวนะ
จัง
สัญญาณ เดี๋ยวนะสัญญาณก๊อฟเป็นอะไรอะ
ฮัลโหลครับ
สัญญาณเหมือนมันมีเสียงอะไรแทรก แทรกเข้ามา
โอ้ใช่ครับมันเป็นเสียงแบบเหมือนรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อ โอเคโอเคไม่อืม
เดี๋ยวต่อนะครับเดี๋ยวต่อนะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้มันมีเสียงเหมือน เหมือน เหมือนได้ยินเหมือนฟึดฟัดฟึดฟัดขึ้นมา ไม่มีอะไรนะโอเค
ครับ
ครับ
อ่าทีเนี้ย ผมก็เลยไปชั้นสอง
อืม
เพื่อแบบกะว่า
ครับ
เดี๋ยวอีกสักพักก็จะนอนแล้วผมก็ใส่หูฟัง
อืม ครับ
ใส่หูฟังฟังเพลงแบบกะว่าแบบไม่รู้เรื่องอะไรละ
อืม อืม
แต่เสียงวิ่งก็ยังคงมีอยู่ครับพี่
ครับ อืม
กลายเป็นเสียงวิ่งแบบ คือวิ่งอยู่บนหัวเราตลอดเลยทีนี้
อืมครับ
ทีนี้เรารู้แล้วว่าคืออยู่บนหัวเราแน่ๆไม่ใช่มาจากตึกข้างๆแล้วอะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นแบบ ผมก็กลัวมากอะครับแต่ว่า
อืม
ใจหนึ่งผมนึกขึ้นได้เลยว่าแบบมีพระองค์หนึ่ง
อืม
ที่ผมแขวนไว้อยู่ชั้นสาม
ครับ
ซึ่งเป็นหลวงพ่อที่แบบผมค่อนข้างนับถือทางบ้านนับถือครับ
อือ ๆๆครับ อือฮึ
คิดได้อย่างเดียวว่าแบบถ้าขึ้นไปเอาเนี่ย
ครับ
ยังไงก็น่าจะพอช่วยให้เราอุ่นใจได้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม ๆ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 
ผมก็เลยตัดสินใจแบบ
ครับ
ถอดหูฟังแล้วก็
อืม
เดินขึ้นบันไดชั้นสาม
ครับ
พี่ป๋องจำได้ไหมครับที่ผมบอกลักษณะของชั้นแต่ละชั้นชั้นสองกับชั้นสามเนี่ย
อา อะฮะ
คือจังหวะที่ขึ้นบันไดไปเนี่ยมันก็จะเป็นห้องกั้นหนึ่งห้อง
ครับ
แล้วก็ห้องน้ำอยู่นอกตัวห้องใช่ไหมครับ
อืมถูก
จังหวะที่ผมกำลังเดินขึ้นไปชั้นสามเนี่ยก็คือไฟมืดเลยนะครับเพราะว่าผมปิดไฟแล้วก็ลงมาข้างล่างตอนนั้นยังไม่มีอะไร
ครับ อืม อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นชั้นสามเนี่ยจะมืดไปหมดเลยจะไปเปิดไฟทีก็คือหน้าประตูห้องน้ำ
อืม ครับ
ในช่วงจังหวะที่กำลังเดินขึ้นบันไดไปอะครับพี่
อืม
มีเสียงเคาะประตูออกมา
อืม
มีเสียงเคาะประตูดังออกมานอกห้องเลยแบบผมได้ยินชัดเจนมาก
ครับ อืม ๆ
ซึ่งผมก็หยุดไปแป๊บหนึ่ง
ครับ
แล้วเสียงก็เงียบไปครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วพี่จะหันหลังก็ไม่ได้แล้วแบบ
ครับ เออ
ผมก็เลยเดินต่อครับเปิดไฟแล้วก็
ๆ ครับ อืม
ยกมือท่วมหัวแบบ
ครับ
ขอให้พระคุ้มครองผมเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แบบไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้เลยยกมือท่วมหัวเสร็จ
อืมๆ ครับ เออๆ ครับ
สวมคอปุ๊บลงมาชั้นสอง
อืม
เสียงก็เงียบไปเลยครับพี่
เหรอครับ เออ ๆ ๆ ครับ แล้วจากนั้นต่อ
ใช่ครับ
อือฮึ จากนั้นเป็นไงต่อครับ?
พอเสียงเงียบไปเลยเนี่ย
ครับ
ตอนแรกผมก็ผมก็ชื่นใจแล้วครับว่าเสียงเงียบไปแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้พอผมก็ดูไปสักพักว่าแบบจะเกิดอะไรอีกขึ้นไหม
อื ม ๆ ๆ
ครับแต่ก็หลังจากผมสวมพระก็คือเสียงนั้นก็หายไปเลยครับพี่ไม่ไม่ไม่ได้มารบกวนอีกเลย
ครับ เหรอ เสียงเดินเสียงวิ่งเงียบไปเลย
เงียบไปเลยครับจากเป็นเสียงที่เหมือนคนที่วิ่งอยู่ตลอดเวลาอยู่ชั้นสามอะครับ
เออ ๆ ๆๆครับ อืมๆครับ เดี๋ยวนะ
ก่อนที่ผมจะขึ้นไปเอาพระ
อ่า ก๊อฟ พี่ป๋องฟังถึงตรงนี้ ดูเหมือนว่าเรายังไม่ได้เห็นอะไร ได้ยินแต่เสียง เสียงเดินเสียงวิ่ง
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
อือฮึ หลังจากนั้นเรายังอยู่ที่นี่ต่อไหม เจอ เจอ เจอหนักกว่านี้อีกไหมครับ?
อ๋อเจอแค่ครั้งเดียวครับพี่เพราะว่า
อ๋อเหรอ เออๆ
เหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับเป็นลักษณะที่ผมก็
อืม
ไปท้าทายด้วยครับวันนั้น
ครับเออ พอจะ พอจะบอก
แล้วหลังจาก
พอจะบอกเราได้ไหมครับว่า ไอ้ตัวอาคารนี้ ตึกนี้เนี่ย อ่า มันเคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนไหมครับ หรือว่าฟังแล้วมันลักษณะเป็นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า? เออ
ใช่ถ้าให้ผมคิดนะครับพี่น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางมากกว่าเพราะว่าตึกอาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นตึกใหม่เลย
ครับอืม ครับ อ่าอ่า
ตึกแบบเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆกลิ่นสียังอยู่เลยครับพี่
ครับ อืมถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางแล้วทำไมเขาถึงมาให้ก๊อฟได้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 ยินล่ะครับเป็นเพราะว่าเราไปไปพูดอะไรที่ที่ที่เล่าให้พี่ฟังปะ
ใช่ครับอาจอาจจะเป็นแบบปากก็ไม่ดีในช่วงช่วงเช้าอะครับ
อืม ครับ อืม
คุยเล่นกับเด็กอะไรอย่างนั้นนะครับพี่คิดว่านะครับ
ครับ อ๋ออ๋อนะครับแล้วจากนั้นนะฮะก๊อฟยังยังยังนอนต่อไหมหรือว่าย้ายไปนอนที่อื่นครับ
อ๋อก็คือเช้ามาวันนั้นก็ก็
อืม
คือออกไปซื้อธูปเซเว่นมาจุดขอขมาเลยครับ
อืม ครับจุดเขาเข้ามาแล้วหลังจากนั้นนอนไม่มีอะไร
ใช่ครับเพราะว่าก็
เหรอจริงอ่ะ
ก็ต้องอยู่ต่ออีกสองอาทิตย์
เหรอแต่จากนั้นสองอาทิตย์มาคือก๊อฟไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเสียงเดินเสียงวิ่งไม่มีเลยอะครับ
ไม่มีแล้วครับคือไม่มีเลย
เหรอเออแปลกอ่ะ เออแปลก
แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าก็สวม
ครับ
ก็สวมผ้าตลอดเลยก็ก็ไม่กล้าถอดแล้ว
อืม ครับเออหรือไม่อาจจะเป็นเพราะว่าเราเรารู้แล้วนะครับว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงเหมือนเขาอยากจะมาสำแดงนะฮะหรือว่าทำให้เราได้รู้ว่าเขาอยู่อยู่อยู่ตรงนี้นะพอเราได้มีการจุดธูปบอกกล่าวเขาเหมือนเป็นการขออนุญาตเขาก็อาจจะอ่ะไม่ยุ่งแล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ไม่ทำเสียงแล้วอืม
เพราะว่าจริงๆพูดพูดไปแล้วก็คือคืนแรกที่ก๊อฟไปนอนเนี่ยก๊อฟก็ไม่ได้จุดธูปบอกกล่าวอะไรว่า
ครับ อืม
ก๊อฟจะมาขอพักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเออไม่แต่ก็แปลกเหมือนกันนะก็ว่าถ้าสมมุติอย่างนั้นเนี่ยไม่มาเจอตั้งแต่ตอนที่ก๊อฟไปอยู่ช่วงสัปดาห์แรก
ใช่ครับ
อืมนะฮะแสดงว่าอย่างที่เราคุยกันว่าตรงตรงที่ว่า
แต่ก็ อาจจะเป็นเพราะปากด้วย
ปากของก๊อฟนั่นแหละที่ก๊อฟคุยเล่นกับลูกศิษย์อะน้องๆที่มาติวอะว่าแหมก็นอนแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเออเดี๋ยวถ้าออกมาเนื้อเออเป็นไปได้ครับอันนี้มีส่วนมีเหตุผลอยู่นะครับนี่คือการเหตุการณ์ทั้งหมดนะก๊อฟนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อือฮึเรื่องของชั้นสามตึกติวนะฮะที่จังหวัดชลบุรีนะ
อืม ใช่ครับ
นะครับขอบคุณมากก๊อฟ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ